กลับมาติดตามบรรยากาศสดๆของศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับเวทีมวยชั่วคราวตลาดไทย คนนี้เป็นคู่ป้องกันแชมป์สภามวยแห่งเอเชียนะครับ เอ บี ซี โอ รุ่นเฟเธอร์เวทชลธาร อ.พิริยะภิญโญขอขอขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับขอบคุณซิงเกอร์ทางเลือกคนฉลาดเลือกยาดมท่านเจ้าคุณท่านที่จะเดินทางไปสนามบินนะครับสี่คนแปดร้อยบาทใช้บริการของลอนดอนแท็กซี่ครับโทรไปก่อนนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 สอง เจ็ด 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 ขอบคุณนิตยสารในเครือมีเดียอัปเกรด
ในวันนี้ครับขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามรายวันและสยามกีฬารายวันด้วยนะครับมาดูประวัติของชลธารกันเลยนะครับชื่อจริงนายสุริยาทาตะคุณครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับสถิติมวยสากลครับชนะรวด แปด ครั้งน็อก สี่ ครั้งครับขณะที่โมฮัมหมัดซีฮูนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับเกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีครับเกิดที่จาการ์ตานะครับสถิติชนะ สิบสี่ แพ้ เจ็ด เสมอ สาม น็อก แปด ครั้งครับ เป็นแชมเปี้ยนของอินโดนีเซียอยู่ด้วยนะครับในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับ มาดูครับวันนี้เจอกับชลธาร อภิรพิญโยครับสายน้ำมรณะหรือชาติชายเชี่ยวน้อยสองนะครับมาดูลีลาการชกครับ ของเด็กหนุ่มวัยแค่ ยี่สิบ ปีนะครับ จากชลบุรีครับ แหมวันนี้ผู้ชกรูปร่างสูงยาวจริงๆครับ
ครับ ดูรูปร่างแล้วชลธารอาจจะเสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะฝีมือต้องเดินเข้าหาครับ มีซ้ายนำไปก่อน
แหมความเรา หนึ่งร้อยหกสิบหก เขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเกือบสิบเซนครับ ช่วงชกก็เสียเปรียบครับ แหมดูครับย่อทางด้านซีฮูพยายามย่อครับ ย่อไม่ให้ เราตัดลำตัวได้นะครับ จุดอ่อนของมวยสูงๆนี่คือมวยที่ตัดลำตัวลำตัวไม่ค่อยดีนะครับ
ครับจะเป็นเป้าใหญ่ครับชลธารพยายามที่จะเน้นเรียกว่าทอนนะฮะทอนคู่ต่อสู้ให้ ให้เรียกว่าให้เตี้ยลงมาให้เท่าๆกัน
ช่วงแรกยังรัดกุมครับดูชั้นดูเชิงอยู่ครับชลธาร แหมซีฮูนี่ช่วงยาวจริงๆครับ เรายังอยู่วงนอกนะครับพยายามเน้นจะเข้าวงในแบบแต่ดูซีฮูครับยังมีหมัดสกัดอยู่นะครับย่อตัวลงต่ำครับ เอาเลยครับเริ่มตัดลำตัวแล้วชลธาร ยกแรกครับมันดูชั้นดูเชิงคำจังหวะคำเป้าก่อนนะครับชลธาร ยิงขวาไปครับแหมซีฮูยัง ยังไม่เข้าระยะครับซีฮูที่อยู่ไกล พอช่วงชกเขายาวเราครับดูครับหมดยก
You will survive.
I will survive ขัดสนสตงสตางค์พี่เขาก็เอามาวางให้ใช้ เวลาใครอยากไปไหนนะเขาก็พร้อมมีมอเตอร์ไซค์ I will survive
You will survive.
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เขาก็จัดให้ลงตัวลงตัว บทนี้ฉันก็ช เรื่องรักฉันก็ไม่กลัว เรื่องนั้นฉันก็ไม่หวั่นเพราะตัวฉัน มีพิซซ่าซิงเกอร์ ซิงเกอร์มาแล้วค่ะ
สามไฟแห่งความทรงจำสำราญศักดิ์อามินคู่มวยมรณะฉมวกเพชรหลังสวน วาระสุดท้ายของโง่ห้าพลัง ยอดมวยไทย แสนเชิงปะทะมานศักดิ์เดิมพันประวัติศาสตร์ จอมโวเพชรดำใครคือยอดมวยอัจฉริยะ สมรักสอคำสิงห์หรือสามารถพยัคฆ์อรุณเก้าไฟฮอลลีวูดของยอดมวยไทยวันทรงชัย หาซื้อได้แล้วมีจำนวนจำกัด
กลับมาติดตามศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันทรงชัยครับ ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และก็ท่านพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิ ขอขอบคุณ สิบสาม เหรียญงามวงวานครับ คุณสมชายนิติวรรณกุลยาผงยาแผ่นดองเล่าเสือ สิบเอ็ด ตัว ในห้างสุจินต์เอื้อมบุญนันท์สีโป้รถยนต์ดิงโก้และสีน้ำมันวินดี้ในห้างเฉลิมสุนันทการกิจสมเกาหลีตังกูจับครับในห้างเจริญสุขกิจอิทธิ
ครับชมยกที่สองนะครับ หลังจากที่ยกแรกนั้นยังเชิงกันพอสมควรดูนะครับว่าชลธาร ช่วงชกและก็ส่วนสูงนั้นเสียเปรียบซีฮูนั้นจะทำได้ขนาดไหนนะครับ ที่ผ่านมานั้น ชกมวยสากลอาชีพมาเพียงแปดครั้งนะครับชลธารแต่ว่าพัฒนาฝีมือได้เร็วมากครับคุณธนชัยครับ
แหมก็นี่เป็นไฟที่ไฟที่เก้าเนี่ยเจอกับมวยอินโดนีเซียเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ชั่วโมงนี้อินโดนีเซียก็เป็นชาติหนึ่งที่เก่งมวยมากนะครับในเอเชียมีแชมป์โลกสองคนนะครับ เพราะนั้นมวยจากอินโดนีเซียนี่เราประมาทเขาไม่ได้ครับยกนี้ดูครับ เอาละครับแหมแต่ชลธารเริ่มจะเบียดตัดลำตัวแล้ว ยังรัดกุมอยู่ครับแหม หาจังหวะครับยับก่อนแล้วทิ้งขวาลำตัว ซีฮูนี่โดนลำตัวไปก็มีอาการให้เห็นเหมือนกันนะครับ อาศัยช่วงชกยาวครับอยู่จังหวะอยู่วงนอกคอยยับ แหม เอาละครับทักทายโอ้โห หมัดนี้ครับชลธารหมัดใส่น้ำมรณะ
โอ้โห ล้มทั้งยืนนะครับค่อยๆทรุดแล้วหงายไปครับ
โอ้
มาแต่ว่าลุกขึ้นมาไหวครับ ลำตัวนะครับโดนลำตัวแล้วเหมือนกับ จุกเสียดนะครับ แล้วก็หงายท้องดูครับ คุณสัญชัยครับดูครับว่าชลธารจะเร่งหรือเปล่า
โอ้โหหมัดเดียวครับล่วงทั้งยืนนะครับ เรียกว่าล้มทั้งยืนเลยตอนนี้ แม่เห็นแล้วครับพลังหมัดของชลธารครับลุยต่อครับชลธารตัดลำตัวอีก เอาแล้วเป็นชุดแล้วซีฮูซีฮูย่อลงมายังไม่ฟื้นครับซีฮูตอนนี้ โดนบริเวณลิ้นปี่นะครับโดนที่กลางลำตัวพอดี
คือถูกต่อยลำตัวนะครับชลธารเห็นแล้วครับว่าต่อยลำตัวนั้นยังไม่มึนนะครับไม่เหมือนถ้าต่อยหน้าอาจจะมึนอาจจะเข้าไป มาโดนต่อยลำตัวเหมือนโดนต่อยคางต่อยหน้านะครับอาจารย์ครับ
โดนเข้าไปเต็มๆครับซ้ายของชลธารครับ ชลธาร อ.พิริยะภิญโญนี่หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับวันนี้โชว์จังหวะฝีมือสายตาครับออกหมัดนี่แม่นยำครับ
แหมวันนี้ครับ เพิ่งได้เห็นนะครับหมัดเดียวยิงลำตัวล้มทั้งยืนครับ แม่ แต่ซีฮูยังมีโต้นะครับดูครับ ขวาอันตรายเหมือนกันครับ ช่วงปลายยกแล้วครับ
เครื่องยนต์รถไถนาทะเลทองรุ่นซุปเปอร์หนึ่งสองสี่ใช้สามผานไถดีไถคล่องเบาแรงงานเสร็จเร็ว ทะเลทองมาแรงแซงตลอด
ยาดมท่านเจ้าคุณ บรรเทาอาการคัดจมูก วิงเวียนศีรษะ ทั้งดม ทั้งทา สดชื่น ยาดมท่านเจ้าคุณ
ลดน้ำหนัก ปลูกผม ปลูกหนวด รักษาผิวหน้า ศัลยกรรมเพื่อการเสริมสวย ศูนย์การแพทย์ธนบุรี โทร ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
กลับมาดูภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ครับดูนะครับหมัดเข้าลิ้นปี่นะครับ ดูครับโอ้โหแล้ว ค่อยๆหล่น หงายท้องเหมือนกับโดนต่อยปลายคางเลยนะครับซีฮู
ซ้ายเต็มๆครับ ยกต่อไปยกที่สามครับขอเชิญชมคอนเสิร์ต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงงานไทยใจเกินร้อยครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับวันแรงงานแห่งชาติณบริเวณท้องสนามหลวงครับยิ่งใหญ่อลังการพบกับศิลปินชื่อดังอย่างคับคั่งขอบคุณน้ำมันเครื่องเดโลซิลเวอร์ครับของจริงสิงห์รถบรรทุกยาดมตราโปเซียนพิมเสนน้ำตราโปเซียน
แม่ จังหวะนี้ครับ โดนเข้าไปอีกครับตอนนี้ซีฮู โอ้โหโดนอีกชุดนึงครับ
นับถึงแปดครับนับถึงแปด
ยกที่แล้ว
นับที่สองแล้วนะครับดูว่าชลธารจะเร่ง เช็คบินไวหรือเปล่านะครับ ซ้ายตัดลำตัวซ้ายครับมาแล้วขวาขึ้นบนโอ้ สงสัยจะไม่ไหวครับ
แม่โดนเป็นล่วงเลยครับตอนนี้ คราวนี้น่าจะถึงสิบแล้วครับ
แปดแล้วครับเก้าสิบครับ
เรียบร้อยครับ
ชลธารครับชนะน็อกงดงามมาก
You will survive.
ขัดสนสตงสตางค์พี่เขาก็เอามาวางให้ใช้ เวลาใครอยากไปไหนนะเขาก็พร้อมมีมอเตอร์ไซค์ I will survive.
You will survive.
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เขาก็จัดให้ลงตัวลงตัว บทนี้ฉันก็ถนัดเรื่องรักฉันก็ไม่กลัว เรื่องนั้นฉันก็ไม่หวั่นเพราะตัวฉัน มีพี่ซอซิงเกอร์ ซิงเกอร์มาแล้วค่ะ
เสีย มาทำอะไรให้เหงื่อแตกครับ
ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน
ซื้อเดโลซิลเวอร์ห้าลิตรแถมหนึ่งลิตรรับฟรีคู่มือคนขยันยกกำลังสองถึงสามสิบมิถุนายนนี้
โรคกระเพาะอาหารเกิดจากหลายสาเหตุยารักษาโรคกระเพาะแอนตาซินมีตัวยาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์คาโอลินแมกนีเซียมไทรซิลิเคตแอนตาซินยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน
ดูภาพช้าครับจังหวะเช็คบินชลธารขวา แม่ขวาจังหวะนี้ครับเต็มกรามของทางด้านซีฮูครับ ดูอีกชุดนะครับยับนำก่อนแล้วทิ้งขวาเปรี้ยงซ้ายอีกหมัดหนึ่งขวาอีกหมัดหนึ่งครับแม่เป็นชุดนะครับหมัดสายน้ำมรณะ ดูจังหวะนะครับ หมัดนี้จิ้มขวาเข้าไปแหม่ตีลังกาเลยครับทางด้านโมฮัมหมัดซีฮูโดนตัดลำตัวก่อนนะครับแล้วขึ้นบน แม่เรียบร้อยเลยครับทางด้านโมฮัมหมัดซีฮู พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
นี่คือความสำเร็จของตำนานความยิ่งใหญ่สุดยอดมวยไทยศึกวันทรง
ทวินสืบสานตำนานพื้นบ้านกีฬามวยไทยสู่ความเป็นสากล
ผลการชกครับชลธาร อ.พิริยะภิญโญเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สามครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างงดงามนะครับ แล้วโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนายนิวัฒน์สวัสดิ์แก้วผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมินะครับรวมทั้งคุณสุกิจเทพวรรณครับร่วมกันคาดเข็มขัดให้กับชลธารนะครับ นี่เป็นการชนะน็อกยกที่สามป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างงดงามนะครับ ผู้มีเกียรติร่วมกันคาดเข็มขัดและแสดงความยินดีกับชลธารนะครับและโอกาสนี้ครับผู้ให้การสนับสนุนมอบผลิตภัณฑ์ โดยในห้างเฉลิมสุนันทการกิจนะครับดิงโก้ประเทศไทย ในห้างสุจินเอื้อบุญยนันท์ ห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวครับ โสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่โดยคุณธีรวุฒิวงไข่มุก สิบสามเหรียญรีสอร์ทและสิบสามเหรียญทาวเวอร์ครับ ผู้แทนเป็นผู้มอบนะครับทวินสเปเชียลคุณรงค์ว่องประเสริฐการครับ จินดาสมุนไพรโดยนายพิชัยวัฒน์ตลอดไทยสงฆ์ ซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับนายสุรินทร์เคนล่าครับเป็นผู้แทนมอบ และโอสถสภาจำกัดผู้แทนเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นายสุกิจเทพวันครับมอบรางวัลให้กับชลธาร อ.พิริยะภิญโญ พักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมมวย